โรงเรียนชุมชนวัดกำแพงได้จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีทักษะชีวิต มีทักษะอาชีพอย่างหลากหลาย เพื่อให้นักเรียนเป็นพลเมืองที่ดีในสังคม ได้อย่างมีความสุข
โรงเรียนชุมชนวัดกำแพง ตั้งอยู่ใกล้บริเวณวัดกำแพง แต่มีปัญหาหลายอย่างในชุมชน และมีปัญหาความยากจน จากการประชุมคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู จากการเยี่ยมบ้าน การคัดกรองนักเรียน การประเมินจิตวิทยาของนักเรียน จึงได้ระดมความคิดเห็นหาแนวทางเพื่อการแก้ปัญหาและบรรเทา
จึงได้ออกแบบ CKP Model คุณธรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 น้อมนำหลักมีเหตุผล พอประมาณ และมีภูมิคุ้มกันที่ดี ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 โดยยึดหลักการวิเคราะห์งาน ความรู้คู่คุณธรรม และการมีส่วนร่วมบนพื้นฐานหลักไตรสิกขา ภายใต้กระบวนการ PDCA สู่ความยั่งยืน การส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม การทำบุญตักบาตร การนั่งสมาธิเจริญสติปัญญา ร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา นิมนต์พระช่วยสอนศีลธรรม และรับประทานอาหารมังสวิรัติทุกวันพระ การสวดมนต์ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรทุกวันศุกร์ และส่งเสริมทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 เช่น 1. ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 การปลูกผักไฮโดรโปนิกจำหน่ายสู่ชุมชน 2. ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และ 4 การปลูกพืชผักสวนครัว ส่งโครงการอาหารกลางวัน 3. ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และ 6 การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกล้วยของโรงเรียนชุมชนวัดกำแพง ส่งขายด้วยตนเองและสหกรณ์โรงเรียน ได้รับการสนับสนุนจากเกษตรอำเภอบางปะอิน ได้จัดอบรมยุวเกษตรในการปลูก ใส่ปุ๋ย การดูแล และการออกแบบผลิตภัณฑ์ และนำนักเรียนทัศนศึกษา แหล่งเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จังหวัดปทุมธานี จากสถานการณ์โควิด-19 โรงเรียนชุมชนวัดกำแพง ได้ตระหนักถึงความปลอดภัย จึงได้จัดกิจกรรมการสวดมนต์ในชั้นเรียนของตนเอง และได้ตรวจเยี่ยมการจัดการเรียนรู้ตามบ้านนักเรียน โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต 2 โรงเรียนได้ส่งเสริมให้คณะครูเข้ารับการอบรมคุณธรรม ทักษะชีวิต และนำเสนอผลงานการพัฒนาวิชาชีพ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต ให้คณะศึกษาดูงานจำนวน 32 โรงเรียน และเป็นวิทยากรให้กับสถานศึกษามากมาย ส่งผลให้สถานศึกษา ผู้บริหาร คุณครู และนักเรียนได้รับรางวัลของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต 2 ศึกษาธิการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา บ้านวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศ และรางวัลศิลปหัตถกรรมของนักเรียนอีกมากมาย
โรงเรียนชุมชนวัดกำแพงได้จัดการเรียนการสอนที่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เพื่อให้นักเรียนทุกระดับชั้นได้มีทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ ที่ตอบสนองต่อทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ที่นักเรียนควรจะมี
ครับ โรงเรียนชุมชนวัดกำแพงได้จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมอย่างไรบ้างครับ
อ๋อโรงเรียนชุมชนวัดกำแพงนะคะ ทุกวันพระโรงเรียนจะพาเด็กไปทำบุญที่วัดค่ะ และวันสำคัญทางพุทธศาสนานะคะ ก็จะไปทำกิจกรรมที่วัดไปทำบุญ เด็กแต่งชุดขาวค่ะ แล้วเด็กก็มีการเรียนดีขึ้นนะคะ การมีสมาธิ มีการเรียนดีขึ้น มีอุปนิสัยที่ดีขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนรินทร์ทิพย์โชติจันทร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เป็นตัวแทนนักเรียนเข้าร่วมประกวดแข่งขันสวดมนต์หมู่ทำนองสัมพันยะ ทำให้หนูมีสติและสมาธิ ส่งผลต่อการเรียนของหนูดีขึ้นกว่าเมื่อก่อน ขอบคุณค่ะ